ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 20 เมษายนนะ เอ้ย 10 12 เมษายนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์นะครับ ของ BMW เราต้องซื้อตั๋วเข้าด้วยนะครับ เราต้องซื้อตั๋วเข้านะครับ ติงอยู่ไหม ติงอยู่นี่
อันนี้ของ
ติงอยู่นี่ ต้องสแกนเข้านะครับ
นี่ไม่ต้องก็ได้
คุณติงมาแล้ว นี่เขาดูโดรนไงโดรนมันทำงาน เริ่มจาก BM นะครับ รุ่นแรกเลยนะครับ นี่คือรถ BM รุ่นแรกๆเลยนะครับ ท่านผู้ชม เป็นสีแดงนะครับ ล้อก็เป็นล้อใหญ่นะครับ กระจังหน้าแบบนี้นะครับ ดูข้างในคนขับ
รถคันแรก
คันไหนคันไหนกิติ คันสีแดงเนี่ยเหรอ นี่ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ BM นอกจากทำรถยนต์แล้วนะครับ ก็ยังทำรถมอเตอร์ไซค์อีกนะครับ
บอกสีแดงนี่รถคันแรก
คุณเก็บเลย น้องติงเห็นรถ BM สีแดงคันแรกไหมคะ ชอบไหมคะ อยากได้ขี่ไหม น้องติงเอาไหมคะ ไม่เอา น้องติงอยากได้อะไรคะ อยากได้อากงใช่ไหมคะ
อยากได้
นี่รถสีแดง แล้วก็มารถมอเตอร์ไซค์ครับ